หลอนไดอารี่ ภายใต้ผืนฟ้าในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง เป็นคืนที่พระจันทร์ส่องสว่างสีนวลสว่างไสวไปทั่วทั้งฟ้า ในค่ำคืนนี้ ท่ามกลางบรรยากาศอันแสนครึกครื้นของหนองน้ำประจำหมู่บ้าน ที่มีผู้คนหลั่งไหลกันมาไม่ขาดสาย ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาว หรือแม้แต่ลูกเล็กเด็กแดงที่มากับพ่อแม่ ทำให้หนองน้ำที่เคยมืดมิดและเงียบเหงา บัดนี้ถูกประดับประดาไปด้วยแสงสีและเสียงเพลงของค่ำคืนวันลอยกระทง แต่ทว่า เมื่อเทศกาลรื่นเริงได้จบลง ผู้คนก็ทยอยกันกลับไปจนหมด เหลือทิ้งไว้เพียงเศษซากของกระทงหลากสี และขยะอีกเป็นจำนวนมาก แสงสีที่เคยสว่างไสว บัดนี้ได้ค่อยๆมอดดับลง ทำให้ทั่วทั้งบริเวณหนองน้ำกลับมาเงียบเหงาและมืดมิดอีกครั้ง คืนนั้น ในช่วงเวลาตีสี่ พลและเด่น สองหนุ่มซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาล พวกเขาได้รับมอบหมายให้มาทำความสะอาดและเก็บกระทงณหนองน้ำแห่งนี้ ทั้งสองยืนอยู่ริมฝั่ง พร้อมกับใช้ไม้ยาวเพื่อตักซากกระทงขึ้นมาอย่างเร่งรีบ แต่ด้วยความไม่ระวัง ทำให้เด่น เดินไปเหยียบเข้ากับตะปูในกระทงจนร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด พลที่เห็นดังนั้น จึงเข้าไปช่วยพยุง และพาเพื่อนของตนมานั่งพัก เป็นไรมากหรือเปล่าวะ ดีที่มันเข้าไม่ลึก แต่ก็เจ็บอยู่ว่ะ กูขอกลับไปทำแผลที่รถก่อนนะ มาเดี๋ยวกูช่วย ไม่ต้องไม่ต้องกูไปเองได้ มึงทำงานอยู่นี่แหละจะได้เสร็จไวๆเดี๋ยวกูมา ว่าจบ เด่นก็ลุกขึ้น ก่อนจะเดินกระเพกกลับไปที่รถ เหลือแต่พล ที่ต้องทำงานอยู่เพียงลำพัง เขาเดินตักเศษกระทงขึ้นมา จนจวนจะหมดแล้ว พลันสายตา ก็เหลือบมองไปยังเนินดินเล็กๆกลางหนองน้ำที่มีหญ้าและต้นไม้ขึ้นรกทึบ ซึ่งมันมีกระทงจำนวนหนึ่ง ลอยไปติดอยู่ตรงนั้น ด้วยความที่เด่นยังไม่กลับมา พลจึงตัดสินใจ ลงเรือที่เตรียมไว้ แล้วพายออกไปเก็บกระทงเพียงคนเดียว ซึ่งยิ่งไกลออกจากฝั่งมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมืดมากขึ้นเท่านั้น ด้วยความเงียบสงัด ทำให้เขา ได้ยินเพียงแค่เสียงพายกระทบน้ำ พร้อมกับบรรยากาศสุดวังเวง พลหันมองไปมารอบๆอย่างหวาดระแวง ก่อนที่เขาจะเห็นกระทงใบหนึ่ง ลอยอยู่ไม่ไกลนัก เขาจึงตัดสินใจจะเข้าไปเก็บ แต่พอเอื้อมมือออกไป กระทงมันก็ค่อยๆลอยหนี ซึ่งมันลอยไปหยุดอยู่ที่เนินดินกลางน้ำอย่างน่าประหลาดใจ จากระยะที่ไม่ไกลนัก ทำให้พลเห็นว่า ภายใต้พงหญ้าในเนินดินนั้น มีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ แม้จะเริ่มกลัว แต่หน้าที่ความรับผิดชอบต้องมาก่อน พลค่อยๆพายเรือเข้าไปไกล ก่อนจะจอดเทียบ ชายหนุ่มเหยียบเท้าลงบนพื้นดินเปียกแฉะ พลางมองไปยังศาลไม้อย่างพิจารณา เขาเห็นว่ามันมีกระทงเครื่องเซ่นวางอยู่ ก็เกิดขนลุกขึ้นมาดื้อๆ พลจึงรีบตั้งใจทำงานของตนให้เสร็จ สายลมที่พัดผ่านมาเป็นระยะ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม จู่ๆพลก็ขนลุกเสียวสันหลังวาบขึ้นมา เขาหันกลับไปมองด้านหลังด้วยสัญชาตญาณ ก่อนจะผงะหงายหลังล้มลงด้วยความตกใจ สิ่งนั้น มันดูเหมือนผู้หญิง มีผิวขาวซีดมันเป็นเมือก แขนขายาวผิดมนุษย์ เส้นผมสีดำยาวปกคลุมทั้งตัวและใบหน้า เห็นเพียงในตาสีเหลืองกลมโต ที่กำลังจ้องมองมา เมื่อได้สติ พลก็รีบลุกขึ้น ก่อนจะกระโดดลงเรือคว้าไม้พายจ้วงหนีอย่างไม่คิดชีวิต พอหันกลับไปมอง ก็ไม่เห็นผีตนนั้นแล้ว เขาจ้วงพายพยายามจะกลับขึ้นฝั่ง แต่ทันใดนั้น ได้มีมือขาวซีดโผล่ขึ้นมาจากน้ำดึงเอาไม้พายจนหลุดมือจมหายไปต่อหน้าต่อตาของเขา พลมองไปยังผิวน้ำด้วยความกลัว เขาหันมองซ้ายขวาเพื่อจะขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่พบใคร ในขณะที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหววนอยู่ใต้เรือ ทันใดนั้น ผีพรายสาวก็โผล่หัวขึ้นมาจากผิวน้ำครางหัวเราะอย่างชอบใจ พลที่กำลังหวาดกลัว พอมองไปที่ฝั่ง ก็เห็นว่าเด่นกลับมาแล้ว เขาจึงตัดสินใจ ใช้มือตัวเองแทนไม้พายรีบจ้วงหนีให้เร็วที่สุด ไอเด่นช่วยกูด้วย ชายหนุ่มตะโกนเสียงดังลั่นพร้อมกับออกแรงจ้วงน้ำแต่แล้ว ก็มีอะไรบางอย่างเคลื่อนเข้ามากระแทกจนเรือโคลง ราวกับว่ามันพยายามจะคว่ำเรือให้ได้ พลมองระยะทางที่ห่างจากฝั่ง และคิดว่าหากว่ายน้ำไปน่าจะถึงเร็วกว่า ในจังหวะนั้นเองสิ่งที่อยู่ใต้น้ำก็เคลื่อนเข้ามากระแทกอย่างแรง จนเขาเซตกเรือไป ภายใต้หนองน้ำแม้จะมืดแต่ก็ยังพอมองเห็น เขาเห็นผีพรายสาวกำลังจ้องมองมาพร้อมกับแสยะยิ้ม พลจึงรีบว่ายขึ้นเหนือน้ำพยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะขึ้นฝั่ง ซึ่งเด่นที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ยืนรอรับเพื่อนอย่างเป็นห่วง ไอ้พลเร็วสิวะ สิ้นคำ พลก็ถูกผีสาวฉุดลงไปใต้น้ำหายไปต่อหน้าต่อตาของเด่น เขาพยายามดิ้นอย่างสุดกำลัง เพราะตัวเองใกล้จะหมดลมลงไปทุกที เขาได้ใช้แรงทั้งหมด ที่ไปที่ร่างของผีร้ายอย่างแรงจนหลุดออกมาได้ แล้วจึงรีบดีดตัวขึ้นเหนือน้ำก่อนจะพยายามว่ายกลับเข้าฝั่งอย่างทุลักทุเล เด่นที่เห็นอย่างนั้น แม้จะยังเจ็บอยู่แต่เขาก็ยอมลุยน้ำเพื่อช่วยพยุงพาพลขึ้นมาให้เร็วที่สุด เมื่อทั้งสองมองกลับไปยังหนองน้ำพวกเขาก็เห็นผีพรายสาว ที่โผล่ขึ้นมาเพียงแค่หัว กำลังจ้องมองมา พอมันเห็นว่าไม่สามารถทำอะไรได้ มันก็มุดน้ำหายไปดังเดิม รุ่งเช้าวันต่อมา เรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้พลสงสัยว่าเมื่อคืนนี้มันคืออะไรกันแน่ เขาได้กลับมาสืบหาความจริงจากชาวบ้านในระแวกนั้น จนได้ความมาว่า ศาลที่เขาเห็นนั้นเป็นศาลผีพรายที่ชาวบ้านทำเอาไว้ เรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจัน คืนนั้นเป็นคืนวันลอยกระทง จันได้นัดแฟนหนุ่มของเธอมายังหนองน้ำแห่งนี้ แต่ทั้งสองได้มีปากเสียงกัน เพราะจันจับได้ว่าแฟนของตนแอบคบชู้ ก่อนฝ่ายชายจะเป็นคนบอกเลิกและหนีจากเธอไป จันได้แต่ร้องไห้ด้วยความเสียอกเสียใจ คืนนั้น เธอตัดสินใจเดินลงน้ำและจมหายไปในที่สุด กว่าที่คนจะมาพบเข้าก็ผ่านไปถึงสามวัน ด้วยความแค้นและแรงอาฆาต ทำให้จันกลายเป็นผีพรายสิงสถิตอยู่ที่หนองน้ำแห่งนี้ ซึ่งหลังจากวันนั้น ในทุกคืนวันลอยกระทง ก็มักจะมีคนมาเสียชีวิตที่หนองน้ำแห่งนี้ จนชาวบ้านพากันหวาดกลัว และล่ำลือกันไปต่างๆนานา ว่าหนองน้ำแห่งนี้มีอาถรรพ์ พวกชาวบ้านจึงพากันไปนิมนต์พระมาทำพิธี และได้ตั้งศาลไว้ที่เนินดินกลางน้ำเพื่อจะได้ให้มันอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ซึ่งชาวบ้านต่างก็นำอาหารเครื่องเซ่นมาถวายให้เพื่อหวังว่าจะเป็นการแก้อาถรรพ์ไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นอีก และหลังจากนั้น ก็ไม่มีใครมาตายที่หนองน้ำแห่งนี้อีกเลย จนเวลาผ่านไปหลายปี ผู้คนจึงเริ่มหลงลืม ซึ่งอาจเป็นเพราะเหตุนี้ ทำให้ผีพรายออกมาอาละวาดอีกครั้ง เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด พลก็ได้ย้อนกลับมายังหนองน้ำแห่งนี้ เขามองไปยังเนินดินกลางน้ำ แม้จะเป็นตอนกลางวัน แต่ก็อดที่จะขนลุกขนพองไม่ได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้พลขยาดกับการลงน้ำไปอีกนาน ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่อง ผีพรายสยอง คืนวันลอยกระทง สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ